สวัสดีทุกท่านค่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหม เอ๊ะวันนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียง ค่ะ เรื่องแรกนะคะ ประชุมครม.นะคะครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอในการจัดงบประมาณนะคะ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 งบกลาง วงเงิน 2,049.69 ล้านบาทค่ะ เพื่อฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่รับความเสียหายจากอุทกภัยและภัยพิบัติจำนวน 17 จังหวัดนะคะ ได้แก่เชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย เลย ภูเก็ต ยะลา พิษณุโลก อุดรธานี หนองคาย และกาญจนบุรีค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหาของถนนนะคะ ที่รับความเสียหายส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ที่ใช้เส้นทางค่ะ เรื่องที่2ค่ะ ครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอค่ะ เรื่องของการขอความเห็นชอบกำหนดให้เดือนพฤษภาคมของทุกปี เป็นเดือนแห่งสุขภาพใจ My Month นะคะ ภายใต้แนวคิดสุขภาพใจเป็นเรื่องของทุกคน โดยกรมสุขภาพจิตจะมีการดำเนินโครงการร่วมกับเครือข่ายใน 4 ประเด็นหลักดังนี้ค่ะ เรื่องการลดการตีตรานะคะ ทางสุขภาพจิต การสร้างความตระหนักรู้ การเข้าถึงบริการสุขภาพจิต และการสร้างพื้นที่ปลอดภัยค่ะ เรื่องที่3ค่ะ ครม.เห็นชอบตามที่คณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวเสนอแนวทางความร่วมมือการจัดทำแคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 โดยขอให้ทุกหน่วยงานได้ดำเนินการตามแนวทางที่รับมอบหมาย เพื่อให้ภาคการท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์ที่จะเพิ่มรายได้แล้วก็ช่วยพยุงเศรษฐกิจของประเทศค่ะในช่วงที่ต่างประเทศก็มีความผันผวนนะคะ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการ พันธมิตรทุกภาคส่วนในการเตรียมความพร้อมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ได้แก่ด้านสายการบิน ด้านโรงแรม ที่พักร้านอาหาร บริษัททัวร์ ด้านห้างสรรพสินค้าและร้านค้า ด้านระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ และด้านอีเวนต์ค่ะ